สวัสดีครับวันนี้นะคะมาเปิดกล่อง Oriflame กันอีกครั้งนะครับกับผมโจ้ Thanapol นะครับผมวันนี้นะครับเรามีสินค้ามากมายเลยนะครับมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันนะครับไปดูกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เกินเสียเวลานะครับผมตัวแรกเลยที่นำเสนอคือตัวนี้เชง Oriflame Make That Change Palette นั่นเองนะครับมันคือ palette ที่คุ้มค่ามากเลยราคาสมาชิกจะอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดราคาไม่สมาชิกจะอยู่ที่2290นะครับผมตัวนี้นะครับข้างในนะครับมันประกอบไปด้วย2ส่วนหลักๆนั่นก็คือส่วนที่1เชง เป็นกระจกครับผมบานเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถตั้งได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ palette ของเรานะครับเชงมาแล้ว มีตั้งแต่ ที่ปัดแก้มนะครับผมก็คือ blush on blush on นะครับผมแล้วก็มี อายแชโดว์ทาตารวมไปถึงลิปสติกนี่นะครับลิปสติกทาปากนะครับผมทั้งหมดก็คือเนี่ยตามเฉดสีพวกนี้นะครับคุ้มมากเลยทีเดียว 2,290 บาทเองนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับตัวนี้ครับ Make That Change Palette นะครับผมตัวต่อไปนะครับผมที่จะนำเสนอขอนำเสนอในผลิตภัณฑ์ของอาหารเสริมกันก่อนเลยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนั่นก็คือ astaxanthin นะครับ astaxanthin ตัวนี้นะครับหรือที่เราเรียกว่า Swedish Complex นะครับมันคือสารจากสาหร่ายแดงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติมากมายเลยอาทิเช่นนะครับบำรุงดวงตานะครับผมหรือว่าจะเป็นการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะครับรวมถึงต่อต้านโรคมะเร็งด้วยนะครับรวมไปถึงเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะบำรุงแบบว่าร่างกายภายในนะครับซึ่งทำให้อวัยวะภายในพวกหัวใจหรือต่างๆเนี่ยเสื่อมช้าลงได้นะครับผมตัวนี้คือสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับผมก็คือมันจะดีกว่าพวกสารสกัดจากเมล็ดองุ่นหรือพวกวิตามิน E คือมันมีค่าคุณสมบัติเนี่ยในการต่อต้านอนุมูลอิสระเท่าที่ผมจำได้เนี่ยจากวิตามินกับเทียบกับวิตามินซีนะครับมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่า มากกว่าวิตามิน E เนี่ยถึง 550 เท่าเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ถือว่าดีมากเม็ดนึงเนี่ยมันจะเป็น4 มิลลิกรัมนะครับผมก็คือว่าทานได้30 วันนะครับ1เดือนเต็มเพราะว่าในนี้จะมีอยู่30 เม็ดคือทานวันละเม็ดฝากไว้ด้วยนะครับ astaxanthin นี่นะครับ Swedish Complex ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดราคาสมาชิกจะเหลือ1147 1,147 บาทถ้าเกิดไม่สมาชิกนะครับจะอยู่ที่ 1,490 บาทครับผมต่อไปนะครับอาหารเสริมตัวที่2นะครับผมตัวนี้เลยเห็นไหมครับ นะครับจะเป็น multivitamin and mineral นะครับผม blue นะครับสาเหตุที่มันเป็น blue เพราะว่าเราจะมี2อันมี blue กับ purple นะครับ blue คือสีน้ำเงินสีน้ำเงินเหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ purple คือสีม่วงสีม่วงสำหรับผู้หญิงนะครับแล้วมันต่างกันยังไงระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมครับผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยนะครับก็คือ blue ทาในผู้ชายแล้วก็ purple ทาในผู้หญิงนะครับและที่สำคัญที่มันต่างไปกว่านั้นคือ Blue เนี่ยจะมีวิตามินนะครับทั้งหมด 12 ชนิด มีแร่ธาตุทั้งหมด 6 ชนิด ส่วน Purple ของผู้หญิงจะมีวิตามิน 12 ชนิด แร่ธาตุทั้งหมด 7 ชนิด ทำไมถึงเป็น 7 นะครับ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนนะครับนั่นคือมีการขับธาตุเหล็กออกมาเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมธาตุเหล็กเข้าไป เพราะฉะนั้นธาตุที่ 7 ของผู้หญิงที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือธาตุเหล็กนั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไปเดี๋ยวให้ดูที่กล่องก่อนละกันนะครับ กล่องมันจะเป็นแบบนี้ 15 ml ราคา 179 บาท ไม่สมาชิก สมาชิกเหลือ 138 บาท Tender Care Lip Balm ครับ ลิปสารพัดประโยชน์ของเราตัวนี้ขายแบบว่าดีมากเลยนะครับ ตั้งแต่แบบ 3-40 ปีที่แล้วก็คือยังขายจนปัจจุบันขายดีมาก เป็นตัวท็อปของ Oriflame เลยก็ว่าได้นะครับผมตัวนี้มันสามารถทาที่ริมฝีปากได้ ข้อศอกด้านได้ จมูกเล็บได้นะครับ หรือว่าสิวตัวนี้ผมก็ทาอยู่พวกสิวอักเสบต่างๆนะครับ แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับ ทาได้หมดเลยครอบจักรวาลเลยนะครับ ดีกว่าพวกบัวหิมะด้วยนะครับผมดีกว่าวัสลีนด้วย ต่อไปนะครับเราจะให้ดูภายในนะครับ นี่คือกระปุกที่แท้จริงนะครับ ตัวนี้จะเป็น original ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นนะครับ ข้างในเนื้อครีมเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมเรามีอีก 2 ตัวนะครับ นั่นคือ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผม มันต่างกันยังไงแล้วกับตัวนี้ 3 ตัว เช่งต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีละตัวเลยนะครับผม ตัวนี้คือ original ผ่านไป ตัวนี้นะครับ เนื้อครีมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่า 179 บาทเหมือนกัน ราคาเธอเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ตัวนี้เป็นกลิ่นเชอร์รี่ เป็นกลิ่นเชอร์รี่จริงๆเลยหอมมากหอมหวานเลยนะครับ หอมจริงๆ แต่ตัวนี้จะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะครับผม แต่นี้ถามว่าใช้กลิ่นไหนดีล่ะ ถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบกลิ่นอะไรเลย แนะนำ original ชอบกลิ่นแบบผลไม้นิดๆ แนะนำเชอร์รี่ ถ้าเกิดชอบกลิ่นช็อกโกแลตหอมหวานหวานมากพวก candy เลยอะใช้ตัวเนี้ย ดี คือคุณสมบัติเหมือนกันเนื้อครีมอะไรเหมือนกันหมดแต่ต่างที่กลิ่นนะครับผม ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบหวานแนะนำว่า ก็ใช้เป็น <laughs> original จะดีกว่า เพราะว่ามันหวานจริง หวานมากเลยผมยังไม่ใช้อ่ะ ผมใช้ตัวนี้กับตัวนี้คู่กัน ครับผม ต่อไปเอาหายไปไหนวะ ตัวไหนแล้วขอโทษครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต่อไปเจลล้างหน้าของเรา TT Oil ของเรานะครับผม Oriflame TT Oil ตัวนี้จะอยู่ที่ 229 นะครับผมราคาไม่สมาชิก ถ้าราคาสมาชิกจะลดราคาลงไปอีก 23% นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 150 ml คุณสมบัติของมันคือควบคุมความมันนะครับ ลดสิวได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ผิวมันเป็นสิวนะครับผมใช้เลยตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ จริงนั่น ต่อไปตัวไหนเอ่ยสักครู่นะครับเป็นตัวนี้แล้วกัน น้ำหอม ECAL for Men นี่นะครับ 75 ml ราคาปกติ 990 สมาชิกลดเหลือ 760 บาทนะครับผมหอมมากเลยตัวนี้จริงๆผมก็เคยใช้อยู่ตัวนี้แต่ปัจจุบันผมจะใช้อีกกลิ่นหนึ่งแล้วนะครับผมก็คือกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นเก่านิดนึงนะครับผมแต่ว่าเป็นกลิ่น top ครับขายดีมากเลยนะครับเป็นตัว for Men นะครับผม สำหรับผู้ชายที่ชอบเหมือนกลิ่นแบบ คล้ายๆพวกโปโลอ่ะแบบฉุนๆนิดๆแต่ไม่ได้ฉุนมากอ่ะนึกออกปะแต่ไม่ได้แบบว่าอ่อนๆจะเป็นตัวนี้ครับผมออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงอ่ะใช้ได้นะครับผม ตัวสุดท้ายแล้วเนาะของคลิปนี้นะครับผมโอ้ยร้อนมากนะครับตัวนี้เลยชิง ตัวนี้ของเรานะครับได้เป็นตัวเครื่องหมายบวกด้วยเห็นปะ ก็คือมันเป็นเหมือนคล้ายๆพวกเวชสำอางพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละคือมันใช้ดีมากนะครับผมตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าตัวแช่เท้าแล้วกันเรียกสั้นๆนะครับผมรหัสของมันจะเป็น18763เนี่ย เห็นปะว่า18763ถ้าใครอยากซื้อนะครับ18763นะราคาเต็มมันจะอยู่ที่298ลดแล้วก็ 23% ไปบวกลบเอาเองก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับใช้ดีมากๆจริงๆนะครับปัจจุบันนี้ก็คือว่าผมใช้อยู่ใช้แช่เท้ามันจะเหมือนสปาแบบบำรุงเท้าทำให้ผิวแบบเท้าดีขึ้นด้วยนะครับผมตัวนี้หอมมากนะครับโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ปิดกล่อง Oriflame กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราจะเอาสินค้าอะไรมาเปิดกล่อง Oriflame ติดตามชมกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามกันนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับมีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับแคตตาล็อก Oriflame นะครับผมแคตตาล็อกของเรานะครับผมเปลี่ยนใหม่ทุกเดือนใช้ไรทุกเดือนนะครับถ้ายังไงแล้วนะครับอยากได้แคตตาล็อกของเรานะครับเข้ามาขอได้นะครับที่ Facebook หรือว่าเว็บไซต์หรือว่าเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับผม 0863443075 โทรได้ 24 ชั่วโมงเลยผมชื่อคุณโจ้นะครับผมรวมไปถึงเว็บไซต์ของผม www.oriflamerich.com oriflamerich.com นะครับรวมไปถึง Facebook www.facebook.com/oriflamethailand ครับแล้ววันนี้นะครับก็ได้ถึงเวลานะครับอันสมควรแล้วแหละนะครับผมเราปิดกล่องกันดีกว่าแล้วโอกาสหน้านะครับเรากลับมาเจอใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย